สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องที่จะช่วย guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบนะคะ หรือว่าติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูเองก็จะมาช่วย guideline ให้กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ topic ของเรานะคะ มาในเรื่องของอย่าไปคาดหวัง ในสิ่งที่ตัวเองก็ยังทำไม่ได้อ่าใครนะคะที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ อยากบอกให้รู้ว่าอะไรนะคะที่เราเองนะคะ ยังเป็นไม่ได้หรือยังไม่มีนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะส่งออกนะคะ ให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นความรักนะคะ ความรักในรูปแบบที่หนูหมายถึงเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของความรักที่เป็นเฉพาะเรื่องคู่เท่านั้นนะคะ หลังจากที่หนูนะคะหายไปประมาณ สองสาม วันเนี่ย ช่วงที่เอ่อเข้าภายในรัวๆเนี่ย ได้ไปตกผลึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราเองนะคะ คือถ้าเรายังแบบ เหมือน ไม่มีในส่วนของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะไป ช่วยหรือไปทำหรือไป ให้คนอื่นนะคะ มามาเป็นแบบเราได้นะคะ อย่างใครนะคะที่ชอบตามหาในเรื่องของอ่าความรักนะคะ ถ้าเราเองยังรักตัวเองไม่มากพอนะคะ และจะหวังให้คนอื่นนะคะ มารักเราค่ะ เราเองยังรักตัวเองไม่ได้เลย มันย้อนแย้งไหม เราจะให้ใครมารักเราถูกไหมอ่า และถ้าเกิดว่าเรายังต้องการนะคะ ให้เขาแบบมาทำดีกับเรา ถามตัวเองหรือยังคะว่าเราทำดีกับเขาแล้วหรือยัง เพราะว่าบางทีอย่างอ่ะหนูเองคนที่ทำงานใช่ปะทำงาน เยอะอะไรเงี้ยทำหลายอย่างอะไรเงี้ย แต่คือบางทีแบบ เออชอบอยู่กับตัวเองนะ ชอบแบบทำอะไรที่ตัวเองเอออยากทำนู่นนี่นั่นอะไรไปแหละ ไม่ได้สนใจ แบบ ภายนอก เพราะว่า เชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ที่อยู่ภายนอกเราควบคุมอะไรไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็กลับมาที่ภายใน กลับมาเข้าภายใน กลับมานั่งสมาธิ กลับมาอยู่กับตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าแบบ เออ เนี่ย ที่ครอบครัวอะไรเงี้ย เออ คือแบบไม่ได้แบบ มีเวลาให้เขาอะไรเงี้ย เออ แล้วคือแบบว่ารู้สึกเหมือนกับ เออ ทำไม เราเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันห่างหายกันไปอ่ะ มันก็มีคิดบ้างแหละอะไรเงี้ย คือบางทีอยากจะบอกว่าบางคนยังไม่มีความรักในตัวเอง แต่ไปตามหาความรัก ไปหาคนรัก มันย้อนแย้งนะ หรือถ้าอยากได้เวลา เรามีเวลาให้กับเขาแล้วหรือยังคะ อยากให้เขาทำอะไรนะ เราต้องมีสิ่งนั้นหรือเป็นสิ่งนั้นได้ก่อนนะ หนูเองยังติดนะคะ จริงๆก็ วางนะคะ เข้าใจทุกสภาวะและเข้าใจตรัสรู้แบบ หลายๆเรื่องนะที่จำเป็นต้องวางจำเป็นต้องแบบไม่ไปยุ่งไม่ไปคาดหวังไม่ไปอะไรกับคนอื่นเขาแต่มันก็ยังมีที่เจอแบบเรื่องของบททดสอบหรือการกระตุ้นอัตตาที่เราเองยังวางไม่ได้ก็คือ เหมือนแบบ ไม่อยากให้ใครมา เอ่อเรียกว่ามาบังคับหรือว่ามา มา เสียงดังหรือมาหรือมาเอ่อ อะไรมาแบบเหมือน จำกัดเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ ไม่ชอบให้แม่มาบ่นแต่เวลาที่ เราฟังเขาบางทีเราก็ยังจะสวนเขาเลยอะไรเงี้ยมันมันมันก็มีการกระตุ้นบ้างนะบางทีและอย่างเอ่อที่เจอนะก็คือแบบอยากให้เขา แสดงสิ่งที่เขาต้องการออกมาแต่ตัวเราเองยังไม่ได้บอกสิ่งที่เราต้องการบางทีบางคนก็ ไม่รู้นะแบบ เอออยากได้บางสิ่งบางอย่างจากบางคนคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองและตัวเองมีหรือยังถ้าตัวเองไม่มีคนอื่นก็ไม่มีให้หรอก แล้วแบบบางคนก็ชอบบอกว่าเนี่ยทำไมคนนี้ชอบแบบ เหมือนไม่ทำตามอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือ เอ้าเราเนี่ยไม่สามารถไปยุ่งกับจักรวาลคนอื่นได้นะคะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้นะแล้วมันเปลี่ยนแปลงที่เราไหมล่ะคือแบบ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือ มันจะมีในเรื่องของ อ่าเป็นคนที่แบบ เหมือน ไม่ค่อย สุงสิงไม่ค่อยอะไรกับใครนะแต่ว่าอยากให้เขาแบบเข้าใจบางทีแบบเออเข้าใจบ้างสิว่าแบบตอนนี้ต้องการ ทำอะไรต้องการแบบ ความ อยู่คนเดียวต้องการให้แบบว่า เออ ในเรื่องของการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเราเองก็ยังเก็บในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการกระทำอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็หวังให้เขาจะแบบ มาแสดงออกมันก็ย้อนแย้งอีกไงก็หลายๆอย่างมันก็สอนให้เรารู้ว่าแบบ มันทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นกระจกสะท้อนเราหมดเลยนะ